สวัสดีครับผมพบพ้อบ่าวญ้ออีกแล้วพี่น้อง ปาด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 ไล่หมองพี่น้อง นี่ แหม ตัวนี้ประมาณโลครึ่งของเรานี่เกือบสองโลได้ครับนี่ ปลาปากครับ ได้การได้การ ทางด้านนี้ก็เป็นปลา อีกรองนึงครับได้สองรอบครับรอบแรกได้ปลาปาก สองเด้งได้พี่น้องสองเด้งมองซัดสองเด้งครับพี่น้อง ตัวนี้หกเซนครับนี่ ใน ปลา มีหลายประเภทเลย ฮอดปลาเนื้ออ่อนผมนี่นี่ครับโอ้ยแก่ก็บ่ได้บาดนี่ ของแท้ ฮะแก่เรียบร้อยแล้วจะได้เฮ็ดแตะกินพี่น้องเอ้ยมันน่ะไข่มันสิเลยมีคน เนี่ยได้อยู่ โอ้แต่เมื่อวานนี้เจอปลา มักบานเนาะ ปลาจุกข้าวหั่นแหละเพิ่นเอิ้นเนาะทางอื่นก็ได้ปลามักบานมื้อนี้เพิ่นในปลายางมื้อนี้ ในการอยู่พี่น้องคักอยู่เด้นี่ ปลาโถ โอ้ยยอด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  เฮ็ดแต่กินบาดนี้ อันนี้ขายโลแปดสิบอยู่นี่ครับนี่เพิ่นบางหม้อมันก็ขายร้อยพุ่นแหละครับนี่ แต่ว่าผมขายซ้ำมาปั่นกันกินครับเจ็ดสิบแปดสิบแม่เงี้ยงก็บ่ได้หาขมขนาด มัดมึงแม่ปะปาก ปากหนวดพี่น้องเองพุ่นน่ะ ยังบ่ตายคักซ้ำเลยงอบแงบอยู่ ยังจึกอยู่นี่ปลายางก็ยังหายใจว่าว่าอยู่พี่น้องนี่ ไม่ตายง่ายเลยครับปลาหน้าหนาวมันก็คือน้ำยามร้อนหน้าร้อนเนาะ ยามหนาวเนี่ยโอ้ยทน ไอ้การพี่น้องเอ้ยสองเด้ง จัดไป อ่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องสั้นๆเลยครับว่าเอากล้องไปก็ไม่ได้เอาไปอย่างนี้โทรศัพท์ก็หางตัวเครื่องนึงที่เราลงไปน้ำครับ เลยไม่ได้เอาไปไม่ได้ถ่ายครับพี่น้องเบิ่ง อ่าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อสวัสดีครับ